สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะสอนการเพิ่มผู้แนะนำในกรณีที่เราโหลดแอปมาจาก Play Store หรือ App Store นะคะ เมื่อกดเข้าสู่หน้าแอปให้เลือกไอคอนบัญชีค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ จะมีช่องผู้แนะนำที่ปรึกษาค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ หากเรายังไม่มีผู้แนะนำระบบจะโชว์แบบนี้นะคะ กดคำว่าเพิ่มผู้แนะนำค่ะ ใส่รหัสผู้แนะนำได้เลยนะคะ ยืนยันค่ะ และเรากดไปที่ไอคอนบัญชีอีกครั้งนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะมีผู้แนะนำแล้วนะคะ ลูกค้าดูมุมขวาบนหลังรหัสสมาชิกได้เลยค่ะ